ตายอยู่ดี
เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ทีมผมได้เกิดแล้วนะครับ เราต้องไปช่วยกันนะครับ อ้าวบิงไปไหนวะ
มันวิ่ง
อย่าให้กูตายนะเพื่อน อยู่ไหนอะ
โอ๊ตมึงอย่ามาอยู่ใกล้กู
อยู่ไหนวะ
น้ำทั้งคู่
เฮ้ยพวกมันเข้าป่ากันมาแล้ว
เอ๊ะว่าไง อ้าวแม่งบิงหนี
แม่งเล่นว้าไปหมดเลย
สสายอะไรเนี่ย สายวับเหรอว่าไงเพื่อน เย้
โอ๊ตกลับบ้านมึงอะอย่าอย่าเข้ารอ
โอ้โห
ไปแล้วไปแล้ว
ย้ายมันจะอิ่มโมโซ
จะดังเกินไปจริง
เนี่ยย้ายมันจะอิ่มแล้วเนี่ย มันเนวาสิตโลอ่ะ
เย้ มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ เอาเอาไปเพื่อน
นี่นี่นี่อันตีสามอันเป็นไง
เอ้ยว่าไง อื อ
เป็นไงเจ็บไหมบิว
มันแป๊บเว้ย
ออกมากันตายเลยเหรอ
บนเหี้ยอะไร อิโมโต อ้าวเฮ้ยดักดักดักไม่ได้ไม่ได้
รู้ไวไวไวอย่างนี้ทุกวันก็มีเรื่องนะน่ะรู้เปล่า
อือ
เกิดเกิดได้แค่นี้นะ
อือทุบ ทุบ
มีคนเขาก็เบรกไว้นะ
ทุบ หลับ
มึงเอาไอ้ไซส์ตัวเดียวไอ้ไซส์ตายก็จบแล้ว
โอ้ยควายโอ๊ตเอ้ย
ดังเกินไป
มึงเออโอ๊ต
กูห้าตัวตายสามสิบเลยยังไม่ได้พูดเฮียเลยเนี่ย
ช่วยกันหน่อยเดี๋ยวครับ มาแล้วเกิดเกิด กลัวตายวะไซส์กลัวกลัวตายอือ
ใส่ร้ายจริง
<laughs> ไม่ผิดนะเว้ยเพื่อน ไม่ผิดนะเว้ย จะเอ็นเลยเหรอ
มันนี่กูดีกว่า
โอ้โหมึงทิ้งดักคอ
ขอขอบิว
อ่าเอาไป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 เอ็นเลยป่ะเอ็นเลยป่ะ
ไปเลยรอเลย
อ่ะเอ็นเลยนะ เออ
ใส่ใส่ไม่อยากโดนยิงเหรอ
คือเปล่าเล่นตาย
เอ็นเอ็นเอ็นโหนก ตั้งเยอะตั้งเยอะอะไรแล้ว
โอ๊ต
อะไรล่ะ
อ้าวเฮ้ยดาบทองหล่น
บูมร่วง
ใครเก็บไปแล้ววะ เก็บแล้วไงมึงอะ
ไอโอ๊ตเอาไอ้เหี้ย
เอ็นเลยเอ็นเลยเอ็นเลยเพื่อนเอ็นเลย
นี่นี่ห่วง
เย้